สวัสดี วันที่ รู้สึกไม่สบายตัวไปหมดเลย สวัสดี วันที่ รู้สึกไม่สบายตัวไปหมดเลย เมื่อเช้าออกไปส่ง แฟนกลับมา แต่พอจะไปทำงานตัวเองก็ รู้สึกเจ็บคอ เมื่อยไปทั้งตัวมีไข้นิดๆก็เลยลางานไป ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย 11 โมงเดี๋ยวกินข้าวกินยากัน แต่เมื่อเช้ากินยาพาราไป2 เม็ดยาแก้แพ้อีกเม็ดหนึ่ง ไม่ค่อยหลับเท่าไหร่เลย รู้สึกแบบง่วงนิดๆแต่ไม่หลับไม่รู้เป็นไร ก็เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงเสร็จ นอนต่อพักผ่อนร่างกาย พรุ่งนี้สู้งานต่อ แวะซื้อข้าวต้มปลามาจากเซเว่น เดี๋ยวก็ อุ่นข้าวต้มไว้ แล้วก็ไปอาบน้ำ จะได้กลับมากินข้าวต้มกินยา แกะยากมาก อาบน้ำเสร็จแล้วครับเดี๋ยว กับข้าวที่อุ่นไว้เป็นข้าวต้มปลา ไปเอามากินกันเดี๋ยวจะได้กินยา ย้ำเหลือเกินนะเรื่องกินยาเนี่ยกลัวตัวเองจะลืม นี่ข้าวต้มปลาได้แล้วฮะ รสชาติดีครับ ถึงจะเป็นแค่ ข้าวต้มที่ เราเอามาอุ่น แต่กินลงไปแล้วรู้สึก ลวกคอ มันก็ โอเคนะ ขอเวลากินสักครู่ครับ อยากจะให้ดูว่า นี่คือเนื้อปลาจริงๆ ไม่รู้กล้องจะมองเห็นหรือเปล่าใกล้ไปเปล่า นี่คือเนื้อปลาจริงๆนะครับที่อยู่ในกล่อง ของข้าวต้ม ทำให้มีความรู้สึกแบบดีนะ มันไม่เหมือนว่ากินสิ่งปรุงแต่งมากเกินไป รสชาติดีนะครับ ถึงแม้จะเป็นอาหารที่บรรจุกล่อง พอได้อุ่นกินร้อนๆก็ ทำให้รู้สึกดีเหมือนกัน เรียกได้ว่ามันแบบเข้ากับชีวิตเมืองของเราได้แบบ ลงตัว นะครับ เวลาที่เรารีบเร่งอย่างเงี้ยเดินเข้าร้านสะดวกซื้อหยิบมา มันก็ทำให้ อิ่มท้องได้เหมือนกัน ตอนนี้ก็กินยาเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้ว เกือบเที่ยง นั่งเอนหลังสักแป๊บแล้วก็เดี๋ยวพักผ่อน